กลับมาช่วงนี้นะครับเราจะไปไขความจริงคดีทุจริตสนามฟุตซอล สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทซึ่งมีนักการเมืองและข้าราชการเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับนักการเมืองคนสำคัญของรัฐบาลนะครับนั่นก็คือนายวิรัช รัตนเศรษฐ์ ซึ่งเวลานี้นอกจากจะเป็นสสของพรรคพลังประชารัฐแล้ว ยังเป็นประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล ก็คือคนคุมเกมของพรรครัฐบาลนั่นเองที่จะควบคุมสสให้อยู่ในระเบียบในร่องรอยของการประชุมสภาผู้แทนราษฎร คุณวิรัช รัตนเศรษฐ์ถูกกล่าวหาตั้งแต่เมื่อตอนที่เป็นสสของพรรคเพื่อไทยนะครับ ผมจะมาไล่เลียงเรื่องที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ซึ่งขณะนี้ก็ผ่านมาแล้วเกือบจะสิบปีครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การจะทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในครั้งนั้นคุณวิรัชก็เป็นสสและอยู่ในกรรมาธิการงบประมาณมีการเสนอให้มีการแปลยตินะครับ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดนครราชสีมาและอีก สิบเจ็ด จังหวัด ได้มีการขอแปรยติงบประมาณเข้ามายังในสภาผ่านสส โดยมีการแปรยติทั้งหมดในวงเงิน สี่พันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท จากนั้นนะครับหลังจากนั้น ก็มีการเรียกร้องร้องเรียนให้มีการตรวจสอบการทุจริตเกิดขึ้น หน่วยงานที่เข้าไปตรวจสอบการทุจริตครั้งแรกไม่ใช่ปปชนะครับแต่เป็นปปท สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐ ซึ่งปปทตรวจสอบแล้วพบว่ามีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง จึงส่งเรื่องไปที่ปปช หลังจากที่ปปชพิจารณาตั้งกรรมการไต่สวนแล้วมีมติครั้งแรกนะครับ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชี้มูลความผิดผู้ถูกกล่าวหา ยี่สิบสี่ รายนักการเมือง สาม รายมีผู้ประสานงานด้วยมีข้าราชการ สิบเอ็ด รายเอกชน สิบ รายใน สิบ รายนั้นเป็นบุคคลธรรมดา เจ็ด รายและนิติบุคคลอีก สาม รายทีนี้เรามาไล่เรียงครับว่าในกลุ่มของนักการเมืองที่เข้าข่ายการทำความผิดในการชี้มูลครั้งแรกของปปชนะครับ นักการเมืองและผู้ประสานงาน หก ราย วิรัช รัตนเศรษฐ์ ทัศนียารัตนเศรษฐ์และทัศนาพร เกตเมธีการุณ ทัศนียาและทัศนาพรคือพี่น้องกันครับและนอกจากนั้นก็มีผู้ประสานงานอีกสามคนคือสำริดปังกลางกลุนธิดา วีระตานนท์ประพัฒน์ลิมานันท์คนนี้เป็นกลุ่มประสานงานและนักการเมืองนะครับทีนี้มาดูกลุ่มนี้ครับกลุ่มข้าราชการเก้าราย สามรายจะอยู่ในส่วนกลางก็คือชินภัทรภูมิรัตน์อดีตเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานรังสรรค์มณีเล็กผอ.สำนักนโยบายและแผนของสพฐ ประยงตั้งเจริญผอ.ส่วนงบประมาณของสพฐ ส่วนคนต่อมานิเวศอุดมรัตน์อันนี้เป็นผอ.เขตการศึกษาของจังหวัดนครราชสีมาเขตสอง และที่เหลือวิรัตเลิศพงษ์อนันต์สุวรรณทองอินไปเจอภูลพิสมัยเปี่ยมสุวรรณอ้อยสงึมรำทั้งหมดนี้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ และกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งและเป็นกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มเอกชนมีทั้งหมดเก้ารายนะครับเบญจพรรณบุญวงการ และบริษัทสปอร์ตแอนด์เกมจำกัด ยีพนิชยา มานัทชาวนาจะอยู่ในกลุ่มของห้างหุ้นส่วนจำกัด เอ็ม เอ ไอ Enterprise บริษัท Water Hill Land จำกัด และทิติรัตน์ ทันหาบุรุษ รัตนามงคลสกุล วิธิวัฒน์ภูชัดวุฒิกุลทั้งหมดนี้คือกลุ่มผู้ที่ถูกกล่าวหาในสำนวน ยี่สิบสี่ รายในสำนวนแรกนะครับ แต่เรื่องนี้มีการตรวจสอบปปช.พบว่ามีการทำผิดหลายขั้นหลายตอนหลายกลุ่มปปช.จึงแยกสำนวนคดีออกไปเป็นทั้งหมด เจ็ด สำนวน ในสำนวนแรกนะครับปปช.ได้ชี้มูลความผิดอย่างที่ผมบอกไปแล้วและหลังจากนั้นปปช.ก็ไต่สวนสำนวนที่สอง สาม สี่ ห้า และหก ซึ่งทั้งหมดนั้นนะครับส่งไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดทีนี้มาดูครับว่าปปช.สิ่งที่ปปช.พบ เราเรียกว่าแผนประทุษกรรม แผนประทุษกรรมเขาทำอย่างนี้ครับ เริ่มจากชินภัทรซึ่งก็เป็นเลขาสปท.นะครับทำคำขอเพิ่มเติมงบประมาณเข้าไปที่สสนะครับโดยมีการทำคำขอเพิ่มเติมไปกว่า เจ็ดพัน ล้านบาทไม่มีรายละเอียดครับ จากนั้นนะครับวิรัตซึ่งขณะนั้นสังกัดพรรคเพื่อไทย ทัศนาพร ก็คือเป็นน้องของทัศนียาเป็นนายกอบต.ห้วยแถลงครับ พอรู้ว่ามีการเสนอคำของงบประมาณไปกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท วิรัตและทัศนาพรก็ให้พรรคพวกของตัวเองไปประสานกับผอ.โรงเรียนเพื่อขอจัดสรรงบประมาณ กระบวนการต่อไปนะครับ จากนั้นสสก็แปรยติตามที่บรรดาผอ.โรงเรียนขอจัดสรรงบประมาณมาคำขอแปรยติเพื่ออะไรครับดูให้ดีนะครับ เพื่อที่จะซ่อมแซมอาคารเรียนที่ประสบอุบัติภัยจำนวนทั้งสิ้น สี่พัน สี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท จากนั้นครับหลังจากที่มีการแปรยติเสร็จเรียบร้อยแล้วเลขาสปท.ก็แจ้งการจัดสรรงบประมาณไปยังโรงเรียนแต่ละโรงเรียนที่มีการขอแปรยติมานะครับ วิรัชก็ส่งคนใกล้ชิดและผู้ประสานงานร่วมกันกับตัวแทนบริษัท ไปติดต่อกับผอ.โรงเรียนให้เข้ามาเป็นคู่สัญญาระหว่างบริษัทกับผอ.โรงเรียนนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับทีนี้ไปดูต่อไปครับ ไปดูต่อไปว่าแล้วความเสียหายมันเกิดขึ้นอย่างไร ความเสียหายของเรื่องนี้นะครับสนามฟุตซอลเราเห็นแล้วนะครับเป็นแผ่นยางแล้วก็เป็นแผ่นยางที่เป็นเหมือนกับตัวจิ๊กซอว์มาต่อกัน มันไม่สามารถที่จะใช้งานได้เจอความร้อนมันพองขึ้นมา แต่ว่าหลังจากที่พบว่าสนามมันใช้งานไม่ได้ ไม่รู้ว่าทำไมทางโรงเรียนจึงไม่เรียกผู้รับจ้างมาแก้ไขและที่สำคัญนะครับ เมื่อไม่มีการ เรียกผู้รับจ้างมาแก้ไขแล้วหนำซ้ำไม่ยึดหลักประกันสัญญา เพื่อบรรเทาความเสียหายนี่คือความเสียหายที่รัฐเกิดขึ้น ไปดูกระบวนการต่อไปนะครับให้เห็นสุดทางของเรื่องนี้ครับ กระบวนการต่อไปนั่นก็คือกระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการ ที่มีการตรวจสอบโรงเรียนที่เกี่ยวข้องมากกว่า ห้าสิบ แห่งใน สิบแปด จังหวัดนะครับ การทุจริตการก่อสร้างสนามฟุตซอลเฉพาะจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดเดียวมีโรงเรียนที่มีการตรวจสอบมูลค่าความเสียหาย หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับนี่คือเฉพาะโคราชจังหวัดเดียวมี เจ็ด สำนวนนะครับโรงเรียนที่มีการ ความเสียหายในครั้งนี้มูลค่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท ไปดูต่อไปนะครับไปดูต่อว่าในส่วนของการทำคดีหลังจากที่ปปชชี้มูลไปแล้วส่งสำนวนไปให้กับอัยการ ในสำนวนที่หนึ่งนะครับอัยการ มีความเห็นสั่งฟ้องวิรัชกับพวก เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยสั่งฟ้องวิรัชเป็นสำนวนที่หนึ่ง แต่ต่อมาหลังจากที่ส่งสำนวนไปยังอัยการแล้วเนี่ยนะครับสำนวนที่สองถึงสำนวนที่เจ็ดก็ส่งตามไปที่อัยการทีนี้ปรากฏว่าสำนวนที่สองถึงเจ็ดเนี่ยนะครับพบว่ามีข้อไม่สมบูรณ์ในสำนวนจึงมีการตั้งคณะกรรมการร่วมกันระหว่างปปช.และอัยการแต่ในที่สุดแล้ว เรื่องนี้มีข้อยุติร่วมกันว่า เรื่องนี้มีการทุจริตและเพียงพอต่อการสั่งดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องซึ่งสำนวนที่สองถึงสำนวนที่เจ็ดเนี่ยเป็นข้าราชการครูซะส่วนใหญ่นะครับ ทำให้วันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมาอัยการสูงสุดจึงมีความเห็นสั่งฟ้องคดีเรื่องนี้ทั้งหมดทั้งเจ็ดสำนวนนะครับโดยมีการสั่งฟ้องมีผู้ถูกกล่าวหานักการเมืองข้าราชการประจำเอกชนรวมทั้งสิ้น แปดสิบสี่ คน
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการกระทำนะครับ เขาเรียกเป็นขบวนการ โดยเกี่ยวเรื่องการจัดซื้อจ้างเนี่ยโดยหลักเราก็มักจะพบว่าเมื่องบประมาณผ่านลงมาแล้ว ผ่านมาโดยชอบแล้ว ส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานจะไปการดำเนินการเบียดบัง งบประมาณนั้นเช่นการจัดซื้อจัดจ้างอาจจะมีการกำหนดสเปคอะไรต่างๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องทั่วไป แต่วันนี้เนี่ยมันมองย้อนกลับขึ้นไปบนท็อปแล้ว มันเริ่มมีกระบวนการตั้งแต่ การกำหนดงบประมาณลงมา โดยมีการตกลงร่วมกันตั้งแต่แรกแล้วว่าเมื่อได้งบประมาณลงมาใครจะเป็นคนทำยังไงกระจายไปที่ไหนทำอะไรยังไงและใครจะได้ ผลประโยชน์ยังไงนะครับอันนี้มันจะมีความที่ว่าความจริงมันอาจจะมีเรื่องนี้มานานแล้ว นะครับเพียงแต่ว่าพยานหลักฐานอาจจะยังไม่ถึง
นี่คือคดีมหากาพย์ของการทุจริตการก่อสร้างสนามฟุตซอลซึ่งกระบวนการนี้ยังไม่จบนะครับหลังจากที่ปปชชี้มูลความผิดไปแล้วกระบวนการจากนี้ไปปปช ก็จะต้องติดตามเอาวิรัชรัตนเศรษฐ์กับพวกนะครับเพื่อที่จะไปพบกับอัยการและดำเนินการฟ้องร้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ประเด็นคำถามก็คือว่าแล้ววิรัชรัตนเศรษฐ์ล่ะ เขาจะต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ คุณวิรัชรัตนเศรษฐ์ไม่ต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่นะครับเจ้าตัวยังอ้างว่าจะต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรม นอกจากนั้นยังมีการส่งคนไปยื่นฟ้องคณะอนุกรรมการไต่สวนเรื่องนี้ในศาลคดีทุจริตครับ
ตามรัฐธรรมนูญกำหนดบอกว่าในการฟ้องคณะกรรมการปปช ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ตามพรบคือถ้าจะฟ้องเรื่องอื่นเรื่องส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ว่ากันแต่ถ้าจะฟ้องตามพรบเนี่ยเขาบอกว่ากระบวนการนี้มันต้องผ่านทางสภา โดยให้ประธานสภาเป็นผู้ยื่นเรื่องไปให้ศาลตั้งองค์คณะขึ้นมาดำเนินการไต่สวน นะครับแต่วันนี้ เมื่อศาลเราด้วยความเคารพคำพิพากษาศาลฎีกานะครับผมที่มองเห็นว่าผู้เสียหายเนี่ยสามารถฟ้องกรรมการปปชได้โดยตรง ในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเงี้ยนะครับก็เราก็ต้องยอมรับในคำพิพากษานั้นนะครับเราก็เข้าสู่กระบวนการที่จะต้องต่อสู้หรือแก้ต่างคดีต่อไป
คดีมหากาพย์เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญในรัฐบาล ในขณะที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและบิ๊กบิ๊กของรัฐบาลนั้นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลปราบโกง คำถามก็คือว่าแล้วทำไมถึงปล่อยให้มีคนที่มีการทุจริตยังคงทำหน้าที่ต่อไปในสภาควบคุมโดยเฉพาะเวลานี้คุณวิรัชเป็นประธานวิปรัฐบาลและยังคงเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกด้วย คดีนี้ยังไม่จบนะครับกระบวนการเพิ่งจะเริ่มต้นแต่มหากาพย์เรื่องนี้ผ่านมาจะสิบปีแล้ว เรื่องนี้กระบวนการต่อสู้ในชั้นศาลยังต้องพิสูจน์ต่อไปคุณวิรัชจะต้องต่อสู้ว่าตัวเองบริสุทธิ์มากน้อยเพียงใด ขณะที่คณะครูอีกจำนวนหนึ่งก็เรียกร้องนายกรัฐมนตรีเรียกร้องผู้ตรวจการแผ่นดินว่าพวกเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม แต่ปปช.ก็มีกฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายกันตัวเองไม่เป็นพยาน กระบวนการการต่อสู้ในครั้งนี้มีชั้นเชิงและมีเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นเดิมพัน คดีทุจริตสนามฟุตซอลจึงเดิมพันรัฐบาลปราบโกงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา